สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่ทำเนียนลอตเตอรี่ งวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สิบ เลขเด็ดเลขดังงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองเก้า แปดเก้า เก้าห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า หกห้า เจ็ดเก้า แปดห้า สองห้า ศูนย์แปด นำแม่ทำเนียนลอตเตอรี่ เทียบชนกับเสือตกถังพลังเงินดี มีชุดตัวเลขชนกันหนึ่งชุดคือ หกห้า ของเสือตกถังเป็น ห้าหก เทียบชนกับเลขแปดทิศมีชุดตัวเลขชนกันสามชุดคือ สองเก้า เจ็ดเก้า สองห้า เทียบชนกับเลขประชานิยมมีชุดตัวเลขชนกันห้าชุด แปดเก้า แปดเก้า ของเลขประชานิยมเป็น เก้าแปด หนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ของเลขประชานิยมเป็น เก้าหนึ่ง หกห้า หกห้า ของเลขประชานิยมเป็น ห้าหก เจ็ดเก้า เจ็ดเก้า ของเลขประชานิยมเป็น เก้าเจ็ด แปดห้า ของเลขประชานิยมเป็น ห้าแปด เทียบชนกับลาภผลพูนทวีมีชุดตัวเลขชนกันสามชุดคือ แปดเก้า เก้าห้า เก้าห้า ของลาภผลพูนทวีเป็น ห้าเก้า สองห้า สองห้า ของลาภผลพูนทวีเป็น ห้าสอง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ